ตัว มาทางดักในบ่าวต้องนี่สิเป็นกล้วย มาถึงหมาย โอ้ย มาถึงหมายแล้วครับ โอ้ เสียงคู่แล้วพี่น้องเอ้ย ปวดอะ มาเดี๋ยวปิดกระจกรถ เอา ของแต่นี่บ่ได้ปิดบ่ มันบ่มันก็มารอลุ้นรอชมเนาะพี่น้องเนาะ เสียงคู่โคกๆ ข้างในพี่น้อง พี่น้องได้ยินบ่
เดี๋ยวต่อกิ่งแล้วต่อไปนี่
เอา แตกสวดๆ อยู่
โอ้ย เสียงมันหมด
ตามหลิ่วตัน จานนี้พามาตามหลิ่วตัน เนี่ยเงียบตุกตัวตุกตัวใช้หมู่บ้านใช่ไหม
หมู่บ้านบ่
อืม
ใช่อยู่หั่น
โอ้อันนี้ยับมามันบ่ โอ้นี่แม่ ว้าเดินมาคือหมอเนี่ย
แต่เป็นห่วงว่าย่านเพิ่นว่ามาลักของเพิ่นนั่นเด้ก็สิบ่ อยากเว้าหลายนะ
ฮะ ครับผม ติดนิ้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เข้านิ้วเลยครับ แต้มสวยๆ พี่น้อง ครับ ทำเล จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ